เอาก่อนนะตกลงก่อนนะเหยื่อใครเหยื่อใครตีตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าเหยื่อป่าไม่กินไม่ได้
ใช่
นี่ที่มันกินเหยื่อเราอยู่เดียวเราก็จะดูไป
ขอบคุณครับผม
โอ้ลอยว่ะใกล้ว่ะ
ที่มันกระโดดเมื่อกี้ว่ะ
ไอโอกิน โกโก้
มาเลยนะแขนอยู่
ไซโล
สายครึ่ง
ครึ่งโล
อะไรวะ เฮ้ยช่อนอ่ะ
วันจันทร์
ยอยู่บอกแล้ว
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ครับ
เนี่ยก็ตัวประมาณนี้ที่กินเนี่ยมันเชื่อกูดิ
กูบอกแล้วตีตรงเนี้ย เขาตีตรงนี้กันเนี่ย เราเห่าตีไกลกัน
เฮ้ยเริ่มมาว่ะฝนหยุดตกแล้ว
เก็บปั้นเยอะไหม
อาจารย์นี่คันใครอาจารย์
ปั้นยืดตีตรงนี้
ตีไอโอกิน
จะถังไงสัส
คนสวิง
ปลาน้อย ปลาใหญ่ก้า
เรียบร้อยอีกแล้วว่า
ร้อย
คันตีไก่ปะ
โอ้โหลอยอยู่น้ำมาเลยครับ เด็ก เบาบ้องเลย
หลุดไปแล้วมั้ง
ไม่หลุดไม่หลุดตู้ เด็กตักหน่อย
ตักทำไม
น้อยบ้าง
ทุกคนต้องตักด้วยเหรอ
เอ็นมันอ๋อเอ็นเขียว เอ็นชมพูไม่ให้กูลบชมพู
เป็นต่อ
หมดแล้วไอ้ชิบหาย
มันจะขาดเปล่า
อย่านะอย่านะทำไปเล่นไปนะ
ไม่มีหมอนะตรงเนี้ย
ใหญ่นะ
เอาโชว์หน่อยนะครับ
อีสุกครับ
ของจริงครับนี่คนเล่นปลา ไปแก้วไปทำอะไรก็ไม่รู้
สามหารเสือหมานเสมอ
นี่ครับโอนตังค์ให้เด็กครับเลี้ยงเด็ก
เลี้ยงเด็กว่างั้น
มาเลยครับน้องๆ3 ตัวครับ3 แต้ม โอ้ใหญ่สุดอะ
เดี๋ยวไปดิ
แหม
ตรงนี้
เอาไปเลยเดี๋ยวให้โจตี
มันไม่รู้ที่
โอ้โหหวดไปไกลๆก็วางได้เลย
ไม่ได้ใส่หัวเชื้อด้วยนี่หว่า
เนี่ยกูใส่นมเนย
เออต้องหัวเชื้อปะล่ะ
อาหาร
รอแว่นเข้ามากูว่าแว่นคนขับเรือแน่นอน
เสบียงวันนี้ ไปลักแว่นคนขับเรือมาอีกไม่รู้ว่ามาทำไมเหมือนกัน
มึงคิดจังไรจริง
กับข้าวอันนี้ ของดีจากเพื่อน ไม่กล้ามาเอาแต่หัวใจมา โอ้
ไอ้คันนี้เพิ่งเปลี่ยนไปนี่ใช่ไหม
พอได้ โอ้โหเลือด
ให้มันยังไม่กระชากเลย
มันดึงไปแล้วเมื่อกี้นะแต่มันยังแบบลองไม่ออกลองไปดึงหน้าลองเลี้ยงแข็งไหม
มันกินย้อนเปล่า
ขาด
ขาด
ไม่ใช่เฮ้ย อ้าว
ขาดทันตะกร้อเลย
เป็นไปได้ไง มาดิ
ไม่รู้
งงครับ
คืออะไรวะ
งงเลยครับ
กูไม่รู้แต่เอ็นมันแต่คันมันกึกไปอย่างนี้เลยนะเว้ย
ตะภาพเปล่า รอยขาดน่ะ
ตะภาพ
จับภาพหรือเปล่า
เฮ้ย มันเป็นอะไรวะ
ให้รู้แต่มันก็ไม่ได้ดึงแรงนะ
ดึงปึ๊กแล้วหายไปเลย
แต่มันดึงไม่เปิดหน้าลอกหรอติดต่อเข้าไปแล้ว
โอ้ย
ไม่เปิดนะ
เนี่ยมันดึงไปแล้วเนี่ย
ปล่อยมันดึงออกปล่อยมันดึงไปเลย
ไปสุด มันดึงอยู่เนี่ย
ปล่อยมันดึงไปให้มันหลุดจากต่อ
ไหนต่อ อะไร
ชักปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเห็นเลย
ไม่อยู่แล้ว คำว่าอยู่ตรงนี้เองอีกแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรหรอก เหมือนไม่อยู่แล้วอะ ปล่อยวิ่งออกไป ออกไป ไปเลย มันจะหนาวนะลงแต่เช้าเนี่ยกูเนี่ย
มันอยู่หน้าอย่างนี้ ยกซ้ายยกขวา เด็ก มันกออะไรวะเด็ก
กอไผ่
กอไผ่ใหญ่นี่
ตรงเนี้ยกอไผ่ตรงนู้นต้นไม้
อย่าติดปลาเดี๋ยวหลุด
แต่กระชังนี้ไปอยู่ซักที่เด็ดโอ้โห
ว้าว
ตัวไหนเนี่ย เอาวะ อ๋อแปดเนี่ย เรื่องจะเอา นี่ จะเอา ช็อต
ว่าถ่ายแดงรอบกูแล้ว นิ่งไปเลย
ไปแล้ว โอ้
ฝาวหนึ่งครับ
ฟาวครับเล่นเองฟาวครับ
ฟาวครับ
ฟาวอีกหนึ่งครับ
จับฟาวครับ
เกลียดที่ผ่าน
จับฟาวครับจับฟาว
ฟาวอย่างนี้ถือฟาวเลย
โดนที่โขกแล้วนี่นะ
วิ่งย้อนวิ่งย้อน
เฮ้ยโดนว่ะ
อีโค
อีโก้ไปดิ้งว่ะ
โอ้กินแค่นี้ไม่หลุดหรอกหนู
โหเข้าไปในปากเลย มิดเลย มิดดั้มเลย
เต็มเล่มอ่ะ นอกจากจะปล่อยก้อนถึงกระชังใช่ไหม
เรื่องนาเบสมันเอาเรื่องนะมันแอบแน่หัวยู่หัวยู่เดี๋ยว หัวยู่เหรอหัวยู่เหรอปล่อยฟ้าปล่อยฟ้า แบงค์ถ่ายทันไหม
เรียบร้อย ทันกูจับไปอยู่
เป็นกระชังเบี้ยวเลยสัตว์
<laughs> ต้องเอากระชังขึ้นมาก่อนมันหลังฮะ
หัวยู่หัวยู่กระชัง
โอ้โห เหี้ยเหี้ย หูเซ็งเลย ต้นไม้ที่หาย
ตะเพียนหางแดงอีกแล้วครับ ฟ้าวอีกแล้ว
เปล่าทั้งวันไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs>
เงียบกริบ ไม่ปลามาว่ะ
ปลามาเฉย ตะวิ่งเปล่า <laughs> ตะวิ่งเปล่า
ไอ้เด็ก
เฮ้ยมีปลาไอ้ดิ
ไปใจดิ
ไปใหญ่เลยอะ
เร็ว เออ
ลงเนี่ย
เร็ว ตัวน้องเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยนวลจันทร์ ขอหักมาเลย
ของจริงครับ
พลังของ40 ปอนด์ครับ
ไม่ใช่ไอ้ไพลิน
อ๋อไวลินโอ้นวลจันทร์นี่หว่าตัวเนี้ยเนาะ ขาวโบ๊ะเลย
<laughs> มาแล้วมาแล้วหยองเขาเรียกหยอง
หยองหยอง เมื่อกี้ปล่อยปลาตัว
ถือดิ
เหยื่อสูตรอาจารย์อะไรครับเนี่ย
จัดกุ๊ก
จัดกุ๊กนะ
กุ๊กลิ้นซิ่ง
กุ๊กลิ้นซิ่งไม่มีอาจารย์ออสหรอ
วันเสาร์เดือนละหนึ่งครั้ง
แบงค์เอาแบงค์เอ็นมาเลย
พี่แล้วก็หมอโอดูแลน้องๆอยู่นะครับ
ปลาใหญ่ปะ
ดูใน YouTube นะครับ อย่าลืมกด
ไม่รู้
เร็วๆอัดให้ลอย
มาไปลอย
จะต่อ
โอ้ไม่ถูกเลยวะ ไอ้เหี้ยที่ตองนี่เด็ด
รู้ไหมกูลงไหม หลุดแล้วเห็นไหม
โอ้หมายไอ้เหี้ย
ปลาด้วยปลาด้วยปลาด้วย
เออรู้แล้ว
มา
โอ้นวลจันทร์ไอ้นี้
โอ้ยหวยเห็นกูขึ้นเลยว่ะ โอ้ยไปก็ เต็มเลยเฮียเนี่ย
แกะเอ็นกัน เปิดฝาเลยหลุดไหมนะ ไม่รู้อะ
อืม
แกะตรงตะกร้อกัน
วันจันทร์
เดี๋ยวนะ
วันจันทร์ ไหนโจจัดการป่านี่มาแล้ว
แต่ไอ้ขาวก็โดนเลย เพิ่งตีไปเมื่อกี้เนี่ย
ยืนได้ไม่ได้สักทีอะยืนได้แล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีอะ โอ้วิ่งแล้ว ช่วงคำคมบายLIN SING ไม่อยากมีเซ็กให้เพียให้พี่เลียได้ปะ